Ceremony of ceremony of my mother and father in here. The pagoda is bone. Finish on.
ถือ
วานพระแต่เก่าคือพากันมาล้างจนขาวขลอนแคลน
มันก็ซ้ำนี่ล่ะ
บ่
คนบ่ค่อยล้าง
เมื่อเพิ่นมาล้างให้แล้ว
บ่อันบ่ดำปานใด
อืม อ่า
เจ้าซื้อมาทาไว้เห็นมาสีขาว
อืม
ทาสีใหม่ติ อันนี้เขาก็เอาปูนมาโอบโอบยอดก็ได้อยู่
เออเดี๋ยวซื้อไม่ดอกให้มันนั่นก่อนเขาสิท่าน <laughs> เขาสิท่านได้นั่นบ่เขาเฮ็ดบ่ทันเด้แต่เก่ามัน หืม <laughs> เพิ่นมีเหตุผลเด้เพิ่นล็อก
เหตุผลเด้
อืม เพิ่นนั่นละนั่นละเดี๋ยวน้ำกันเบิดนั่นละ
คือแม่เฮาจังบ่ได้เขียน เพิ่นก็มาอยู่
อืม
ตั้งเลย ว้าย เอาไฟบ่ได้กินดอก
หืม
กับไฟคือคนเหรอ
ขี้ไล่แท้จุ่มเพิ่น
กับไฟกับคนคือกันเด้อ
เอาทำไม
กับไฟเจ้าบ่าว
บ่เร็วเอาไฟข่อยเฮ้ยนี่ อ๋อที่ครับมันที่ได้กินอ๋อกินแล้ว
ประมาณนี้ ดูที่ยังบึ้มอยู่ด้วยนะ
เออ
บึ้ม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 เมื่อนั้นว่าเนาะมันอยู่ แม่ตอกแม่ตอก
แล้วล่ะอันทูบ
ทูบก็อยู่หั่นละทูบก็อยู่หั่นละ
อืม
ไปว่า
ใส่เครื่อง
ไปหลายคนหลายคน
นี่เดี๋ยวแม่ตู้ร้องแล้วก็ย้ายไปบรรทงแล้วลูกสาวเพิ่นย้ายไปบรรทงแล้วไม่ไงร้องเนี่ยถามกัน
บ่
มึงเจ้าว่าเขาย้ายไปบรรทง
เอายกมาแม่บัดนี้เออใส่ก่อนนะมาที่ละ มาเรื่องหา
ได้อึง ได้ก็บูเลย
ใหญ่เฒ่าก็มูเลย
<laughs>
ใครตัวเพิ่นบ่ลืมบ้าน <laughs> มาเพิ่นสิลงบ้านสิบ่มาบ้าน
บ่หลงดอกลูกบ่ไปเอาซื่อๆลูกบ่ไปฮับมาก็จักสิมาจังได
เพิ่นเก่งดิอาจารย์ไก่ว่าสันบ้านเพิ่นไปอยู่
เออ
ไปจนไป
ทางสุรินทร์พุ่นเนาะ
ไปจนไปลืม
เออหาเพิ่นบ่ละว่าดอก
ทางสุรินทร์พุ่นเว้ยฉันได้ไปอยู่ไปบ้านนั่นนกผู้แอมพาไป
อะไร
หาหลานเพิ่น
ใกล้ๆนี่ก็ได้ดอก
ถึงว่าถึง
ใส่ละเงินเพิ่น
ยก
ใส่
ไปคุณก็ได้
มาพี่มาพี่
ฮอดบ่ล่ะเอาบ่ฮอดก็ ฮอด เอาเลย เอารถแล้วเอา
อนิจจาวตสังขาราอุปาดาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข สัพเพสตามารันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอทาสังสโย
ไปถวายเพิ่นบัดนี่ ไปไหมยายเงาผู้ละอันละอันเนี่ย นั่นซ่องพร้อมอันนี้พร้อม
เก็บเสือกขึ้นมาแมวเก็บเสือกขึ้นมา กองไง
มากองไงปูยัน เพิ่นบวชโดนเด้ เพิ่นบวชโดนเลยเพิ่น
อันนี้ดิ
ไปปูยันรถเบิดหันละทึ่งหันละนี่ บ่พาแต่สามองค์พุ่นบัดนี่ ยกไป นั่นน่ะมาแม่ยายเจ้ามาถวายเพิ่น นี่จะถ่ายรูปให้นี่ ผู้ละอันบัดนี้ ใบปวนาพุละชุดพุละชุดนั่น แล้วเพิ่นจะพารับดอก เดี๋ยวมันโดนมันฮ้อน
ยายอึ้งอย่าเฝ้า
พารับ พาลงพาละ
อยู่ทางผุนจักเขาเจ้าสิพาไปวัดบุบุ
อาทิตย์ละสองเทื่อเด้เพิ่นมาบิณฑบาต
บ่อาทิตย์ละสองเทื่อ
นั่งอยู่หั่นละนั่งอยู่ละบ่ต้องมาดอกนั่งใกล้ๆกันดอกเจ้าเราพออยู่หั่นละ ละพอละพอเอามีน้ำกระกวด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ สมิสตุสเพปเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยธามณีโชติราโส ยธา ติโย วิวาสันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พาลังอายัญจะโคดากินาดินนาสังฆมหิสุปฏิทิตังเดคารตังหิตายาสาธานาสุปกปติ โสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานาปุชาจักตาอุลาลาบาลัญจาภิกขุนามานุปาดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
แล้ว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 บาดนี้